มีการเอาผิดอีก <laughs> บอกมันเห็นยัง <laughs> ไปฮอดเกากลับอีก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ ช่องโปโลไฮโซนะครับ วันนี้ก็ ย้ายมาไปพัทยานะครับ มีทัวร์นาเมนต์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ มีทัวร์นาเมนต์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ก็เลยต้อง เอาม้าไปไว้นู่นนะครับ เพื่อจะไปแข่ง นะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิป มาหลายวันนะครับ น่าจะเป็นเดือนแล้วมั้งนะครับ วันนี้ก็ได้โอกาสนะครับ มาถ่ายบรรยากาศนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นี่เป็นการ ใส่บูทนะครับ ก่อนที่จะเอาม้าขึ้นรถนะครับ ป้องกันการบาดเจ็บนะครับของม้านะครับ พวกขานี่มันสำคัญมากนะครับสำหรับม้าแข่งนะครับ เจ็บขึ้นมาก็เสียเวลานะครับ มันจะเจ็บง่ายมากนะครับ มัน เป็นส่วนสำคัญเลยนะครับขานะครับ ถ้าเกิด ไปโดน เตะกันในรถหรือว่าโดน ไม้กั้น นะครับ หรือว่าโดนไม้กั้น อะไรแบบนี้มันก็ เสียเวลานะครับ ก็ต้อง ตอนนี้ก็ ใส่บูทนะครับ ป้องกันไว้ก่อนนะครับ
ข้างหน้าเดี๋ยวถ่ายตอนผมแบกเขาครับ
เห็นอยู่บ่
ถ่ายผมตอนแบกเขาเด้อ
<laughs> เห็นอยู่บ่ ขนาดของใหม่นะครับเนี่ยต้องใช้ผ้าเทปพันอีกทีนะครับ มันไม่อยู่นะฮะมันหลุด แล้วมาก็เหยียบเละหมดนะครับ ต้องระวังนะครับ ใส่บูทเสร็จแล้วเดินม้าแบบเนี้ยนะครับ อย่าไปอยู่ข้างหลังมันเด็ดขาด เพราะว่าตอนที่เราใส่นะครับ มันยังไม่ชินนะ อีหยัง นี่ก็เจ้ายักษ์ขาวเราก็ออกงานอีกแล้วครับ ช่วงนี้ก็ออกบ่อยหน่อย เพราะเป็นช่วงแข่งนะครับ ช่วงเปิดฤดูกาล เจ้ายักษ์ขาวนะครับ บรรทุกได้ 17 ตัวนะครับ ผมว่าน่าจะคันใหญ่ที่สุดในประเทศเราแล้วนะ เจ้ายักษ์ขาวเนี่ย โปรนี่โปรเจน <laughs>
แล้วนี่ เลิกไป
เจ้าละเจ้าละน้องคือกระเจ้าอะ
La mariposa está primera.
โอ้โทษทีครับ น่าจะเป็นน้ำเกลือนะไหม แชมพูหรือว่าน้ำเกลือวะแชมพูด้วยเนาะ ทีมงานโปโลไฮโซ ออกงานแล้วครับโปรโดม ไปอยู่พัทยา 3 วัน หากระแตมากินเด้อโดม
ไปหาเอาในตู้เย็นเขาอ่ะ
บัดยามเวลาเขาบ่ให้ไปอยากไป อยากไปหากระแตว่ะ
มีบ่จุ้ย มีบ่กระแต
เห็นบ่ เว้ย
เอามาฝาก
มีแต่เสื้อแล้วไปทั้งเสื้อโหยเสื้อโดม มีแต่ซุ่ม
ที่ไหนครับ
ทหารเก่าทั้งหมด มีแต่มือปืน
เห็นคนรอยัง
โอ้ยเห็นแล้วเฮ้ย
คนรอได้เลย
บ่ได้กลับมาบ่เฮ้ยมื้อนี้นะ เฮาละว่าหมู่กลับมาเฮารถฝากเป็นตาไป บ่ได้ใส่แล้วซะเฮา มื้ออื่นบ่เดินไปนะ ฝากไปมื้ออื่นบ่เนาะ เฮ้ย เอามาก่อนก็ได้เฮาสิบ่มีแนวใส่นะ
เล่นเอาแว่นตาลงมาเนี่ย เอาแว่นตาลงมาเนี่ย แว่นตาแว่นตา แว่นตากระบึงนะ แว่นตาในกล้องนะ
ขากำมากเอาราคา
เออมาก่อน เฮานึกว่า เอาไว้ใส่มื้อนี้ก่อน สมอไม่ปอเด่น ไม่ปอกปอจู้แล้วว่ะสมออะ ฮะ ต้นจู้แอน จะแนวชิโตหั่นน่ะ
เอาไปแล้ว
แนวสิรับเตอสมอ
แสดง
เฮ้ยบ่มีคนกลับบ่มื้อนี้นะบ่มีคนมาบ่ไปแล้วบ่มีคนมาบ่
บักโดม
มาก็กลับวันอาทิตย์ไอ้วันจันทร์ได้สำนีนะ
ว่าตอนวันจันทร์ที่ไหน เดี๋ยวไปเดี๋ยวนะ มัน
ฝากไปแบบใดนอบัดนี้ เอาไปรถซะ ไผฝากไผมากับให้เจยฝากมาเด้อ แว่นตา เอา
เจอวันอาทิตย์เตะ
ไผ
ตอนอาทิตย์
ฝากมือฝากเดมือก็ได้
ฮะ
มือผลิตโปโลเนี่ย
เออเอาไว้ฝากมือ
มันจะลืมได้
ย่านว่ามีคนมาตอนแรกนี่ละให้ฝากมาย่านว่ามีหวะ
อยู่ในหัวรถเต็มอยู่ในเดียซองขึ้นไปเอา
เอามาแล้วเอาขึ้นไปเอาไม้เจ้าเอามาตัวนี้
อยู่ในหัวรถนั่นเดียซอง
ใส่อยู่ใส่ขึ้นไปเอามาเนี่ย
เอาลงมาเด้อลงมาหลายๆเด้อ
หัวรถเดียซองกูนี่แหละ
เอาลงมาเพื่อนเด้อลงมาเพื่อนเด้อ
แดก
ครบได้ให้ครบได้ อาร์ห้าโต
อยู่ในหัวรถเห็นอยู่บ่เอามาข้างหน้าคอนโซลหน้านะเออ
เดี๋ยวขึ้นไปดูบนรถครับ ตัวใดวะ ตึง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 อยู่นะ17 ตัวครับ เห็นไหม ให้ลงก็และเว้ย
ไม่ลงไปน้ำมันซองเลย
ฮะ โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
มันก็ปอลงไป
ต่อ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ